อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับการเข้ามาเสริมขาเสริมรากทุเรียนนะครับ ครับตัวนี้ครับ มีต้นทุเรียนบ้าน ตัวนี้หมอนทองครับ หมอนทองตัวนี้เสียบ คางแล้วนะครับ ติดแล้ว ตัวที่เสริมครับเสริมรากตัวนี้เข้าไปนะครับ เสริมเข้าไปเสริม มันเพิ่ม กิ่งเพิ่มขาในการดูดสารอาหารเข้าไปอีกครับ การหาอาหารเลี้ยงต้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม เนี่ยครับเริ่มแรกครับ เริ่มแรกก็ทำการเทียบนะครับ เทียบ ต้น ขาที่จะเอาไปเสริมกับต้นหลักนะครับ ว่าอยู่ สมควรจะอยู่ตำแหน่งใดจุดใดนะครับ ผม ทำการเทียบ แล้วก็สิทำการ ปาดนะครับ ปาดหนาของ ต้นที่จะเสริมขานะครับ เดี๋ยวเอาไม้ดามมาก่อนครับ ตัวนี้มันกรีดเห็ด มันสิพันยากครับ เทียบนะครับ เทียบก่อนนะครับ ว่าจะลงตำแหน่งใดขนาด จุดใดถึงจะเหมาะนะครับ ในจุดที่ กิ่งมันบอ กิ่งที่ต้นจะเอามาเทียบมันบอนเกินไปนะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่บแข็งจนเกินไปครับ เราได้กาได้หมองกับปาดนะครับ นี่ครับ ปาดออกให้หนามันเอายาวๆแนวจักประมาณ2 นิ้วนะครับ ปาดหน้าจัก2 นิ้ว น่าจะประกบให้เป็นส่วนที่ยาวนะครับ ปาดยาว2 นิ้วอีก ปลายนะครับปลายอีกด้านหนึงก็เฉือน จากเส้นหรือว่าครึ่งเส้นนี่อะไรครับ ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผม นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ไปทาบอีกที่หนึ่งก็ได้ครับ ว่าจะลงตำแหน่งใด หลังจากที่ปาดแล้วนะครับ ตัด ปลายกิ่งออกไปแล้ว ว่าจุดใดจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เทียบอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ ผมตัวนี้เพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็กาดปาดร่องที่ต้นรักนะครับต้นแม่นะครับ ให้ได้พอดีกันเลยครับ ได้พอดีนี่จะ เขาติดสนิทได้เร็วนะครับ ถ้าพอดี บ่แคบจนเกินไป แล้วก็บ่กว้างจนเกินไป นะครับ ก็กรีดนะครับกรีดให้ลงถึงแก่นนะครับ ผม กรีดให้ถึงเนื้อนะครับ กรีดให้ถึงเนื้อใหม่นะครับกรีดเปลือกออก ด้านล่างก็ปาดให้สลบนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาประกบเนี่ยมันจะเป็นส่วนนี้มันจะเป็นส่วนเอียงเฉียง นิดนึงครับ แงะเปลือกออกนะครับ ผม แงะเปลือกออกถ้าเหลือเปลือกด้านบนอีกนิดนึงครับ เพื่อเป็นหลังคาปิดกันน้ำนะครับ เอาไว้น้อยนึงครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ ปาดได้ที่ก็สอด ประกบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ข้างบนก็สิได้หลังคาปิดแผลหน่อยหนึ่งครับเพื่อกัน น้ำกันหมอกนะครับจุดนี้ บ่ให้น้ำเข้าครับ แล้วก็ให้ส่วนบนนี่ มันเป็นแผลสามารถจะเป็นแผลเชื่อมติดกันได้ ง่ายเลยอีก จุดหนึ่งนะครับ จากนั้นเอาเชือกฟางพันข้างล่างก่อนครับ พันมัดข้างล่าง ปอแรกครับ มัดส่วนล่างก่อน เดี๋ยวตกแต่งหลังคาดีๆกันครับตัวนี้เปลือกปิดแผลข้างบน แล้วพัน ส่วนข้างบนครับเป็นจุดที่สองครับ ของที่แผลมันประกบกันนะครับจุดนี้ ให้มันแน่นๆตัวนี้มันสีสมานได้ดีครับ แล้วก็พันอีกครับส่วนที่สามครับ นะครับ ส่วนที่สาม ก็ตามด้วย เทปพันกิ่งนะครับ เทปพันกิ่งก็เลือกเอาเทปที่มันยืดหยุ่นได้ดีครับบ่ขาดง่ายนุ่ยเหนียวเนี่ยครับ เนี่ยครับ พันบนลงมาข้างล่างก่อนครับ จากล่างจากบนลงมาล่าง จากล่างขึ้นบนอีก ครับจาก 2-3 รอบก็ได้ครับตัวจุดเนี่ย เอาให้แน่นไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็ฉีกเทปเป็นสองส่วนครับเพื่อสิมัดเกี่ยวใส่กัน นี่ครับผม สำหรับมัด เทป เป็น อันดับแรก ครับ จะได้บรุษครับมัดไว้ก่อนแล้วก็ เสริมเทปไปอีกรอบนึงครับ นี่ครับมัดเสริมเทปเข้าไปอีกรอบนึงครับเป็นระดับสุดท้ายครับ ผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับ รออีก30 มื้อนะครับมาเปิดที่เป็นยังไงครับรอติดตามผลครับผม